สวัสดีครับ ผมชื่อธีรพันธ์วีรวรรณพินโยนะครับ หรือที่รู้จักกันว่าคุณทิม memory today dot com นะครับ ตำแหน่งก็กรรมการผู้จัดการ หรือที่เรียกว่าเจ้าของนะครับ ในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ทางเราก็ได้รับการติดต่อจาก โอ ซี แซด Technology นะครับ ให้จัดจำหน่ายสินค้า ภายใต้แบรนด์ โอ ซี แซด นะครับ ในกลุ่มของ เอส เอส ดี ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ ศึกษาข้อมูลอยู่นานนะครับ แล้วก็ตกลงกันในเรื่องนโยบายการรับประกันสินค้าและการบริการลูกค้าหลังการขายนะครับ ซึ่งเราเน้นเป็นพิเศษ เราก็เริ่มทำตลาดตอนแรกเลยนะครับ ก็คือ Vertex ทู นะครับ ซึ่ง เมื่อต้นปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยก็ได้รับรางวัลมากมายนะครับ จากทั่วโลกนะครับ แล้วก็ได้เป็น Product of the Year ในกลุ่ม Storage นะครับ จาก บางเว็บไซต์นะครับ แล้วก็บางประเทศ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในกลุ่ม SATA เนี่ยเรา ใช้ตัวนี้เป็นหลักต่อมาก็เป็นกลุ่ม พี ซี ไอ Express นะครับ ก็ที่เราเข้าใจกันว่าที่เราเรียกกันเสมอว่า Revo Drive เนี่ยนะครับ ก็เหมาะ สำหรับกลุ่ม Workstation นะครับ ที่ต้องการ bandwidth สูงๆ ซึ่งไม่ติดคอขวดของ SATA นะครับ ถัดมาเนี่ยเราก็มี กลุ่มที่เป็น SATA สาม นะครับ สินค้าที่เราทำตลาดคือ Agility ทรี นะครับ Agility สาม นะครับ แล้วก็ Vertex สาม นะครับ ซึ่งในซีรีส์ Vertex เนี่ยก็ มีการพัฒนานะครับ เพิ่มมากขึ้น และที่ผ่านมาก็ได้ Product of the Year จากนิตยสาร พี ซี Magazine นะครับ ทางอเมริกาเขา ในส่วนของ Revo Drive เองเนี่ยเราก็มี Revo Drive สาม แล้วก็ Revo Drive Hybrid นะครับ ซึ่งก็ตอบสนองความต้องการ Bandwidth ที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็การใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น สำหรับปี สองพันสิบสอง นะครับ เราก็ จะ มี สินค้านะครับ ที่ตอนนี้อยากจะแนะนำก็คือ โอ ซี แซด Octane นะครับ ก็ใช้ชิป controller ของ Intelix นะครับ ซึ่ง โอ ซี แซด ก็ซื้อกิจการของ Intelix เมื่อประมาณกลางปีที่ผ่านมา แล้วก็ เฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็ตัวชิป controller ก็จะแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับกลุ่ม SandForce ทั้งหลายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโดยภาพรวมนะครับในปี สองพันสิบสอง เนี่ยเราก็ ทำงานใกล้ชิดมากขึ้นนะครับกับ โอ ซี แซด นะครับ ทั้งในส่วนของ Tech Support นะครับ และในส่วนของ Marketing นะครับ ซึ่ง ในทางเมืองไทยเราเองเนี่ยนะครับ MemoryToday ก็จะรับฟัง นะครับในกลุ่ม User นะครับ แล้วก็นำสิ่งที่เราได้รับเนี่ย นะครับ ไป พัฒนาปรับปรุงแก้ไขกับทาง โอ ซี แซด นะครับ และคิดว่ากลุ่มผู้ใช้งานในประเทศเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้มากขึ้น ก็ในปี สองพันสิบสอง นะครับ เราก็จะมี Product ใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ จาก โอ ซี แซด Technology นะครับ ในตอนนี้เนี่ยก็มีสินค้าที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือ นี่ครับที่ หลายๆท่านรอคอยมานานนะครับ มาถึงเมืองไทยแล้วนะครับ โอ ซี แซด Octane นะครับ ใช้ชิป Controller Intelix ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราลองดูรีวิวจากต่างประเทศแล้วก็ในประเทศกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ต่อมานะครับก็มีในส่วนของ Vivo Drive Vivo Drive สาม Vivo Drive สาม เอ็กซ์ ทู นะครับ ซึ่งก็เพิ่ม bandwidth มากขึ้นนะครับ ตอบสนองความต้องการที่มากขึ้นนะครับ ในกลุ่มของ Workstation ทั้งหลาย นะครับ ในส่วนของการจัดจำหน่ายแล้วก็การบริการหลังการขายนะครับ ในปีนี้เราก็ จะทำงานใกล้ชิดกับกลุ่มที่เป็น User เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ นำข้อมูลที่ได้นะครับ ไปปรับปรุงแก้ไข แล้วก็พัฒนา แล้วก็จะทำงานอย่างใกล้ชิดกับ Tech Specialist นะครับ ของทาง โอ ซี แซด Technology นะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็จะทำให้ ผู้ใช้งานนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับได้รับการบริการที่ดีมากขึ้นนะครับ สินค้ามีมาตรฐาน สูงมากขึ้น ประสิทธิภาพดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็หวังว่า โอ ซี แซด ก็จะเป็น หนึ่งในตัวเลือกต้นๆสำหรับ เอส เอส ดี ในประเทศไทยของเราเหมือนในหลายๆประเทศสำหรับผู้ที่สนใจในสินค้า โอ ซี แซด Technology นะครับ ในกลุ่มของ เอส เอส ดี เนี่ย ทางเราก็มีศูนย์บริการอยู่ที่ชั้น สาม ไอ ที Mall Fortune นะครับ ถนนรัชดาภิเษก นะครับ แล้วก็ สามารถซื้อสินค้านะครับ รับบริการอัพเฟิร์มแวร์ นะครับ แล้วก็บริการหลังการขายได้ที่นั่นนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังมีบริการจัดส่งนะครับในกรุงเทพแล้วก็โดยพนักงานนะครับในกรุงเทพแล้วก็ อี เอ็ม เอส สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจสินค้า โอ ซี แซด Technology เรามีศูนย์บริการนะครับอยู่ที่ชั้น สาม ไอ ที Mall Fortune ถนนรัชดาภิเษกนะครับ ก็สามารถไปซื้อสินค้าไปเข้ารับการบริการ นะครับทั้งก่อนและหลังการขายได้ที่นั่น นะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกนะครับเรามีบริการจัดส่งโดยพนักงานนะครับในเขตกรุงเทพ แล้วก็มี อี เอ็ม เอส ในต่างจังหวัด นะครับ อนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมี โปรโมชั่นต่างๆมากมายนะครับผ่านทางหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท memory today ดอท คอม นะครับสำหรับผู้ที่ ต้องการข้อมูลเบื้องต้นนะครับก่อนที่ จะซื้อสินค้าสำหรับช่วงปีใหม่นี้นะครับ ทาง MemoryToday ขอขอบคุณ แฟนๆชาว Overclock Zone นะครับแล้วก็ลูกค้าของ MemoryToday ที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมานะครับแล้วก็ขอให้ มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ร่ำรวยมีเงินทองใช้ตลอดทั้งปีนะครับไม่ป่วยไข้ นะครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับปกติแล้วเนี่ย ลูกค้าท่านใดก็ตามนะครับ ที่มาซื้อ เอส เอส ดี กับ MemoryToday นะครับ เราก็จะมีแถมเสื้อแบบนี้ให้นะครับ จากทาง โอ ซี แซด นะครับ พิเศษสำหรับแฟนๆชาว Clock Zone นะครับ เราจะมีแจกให้จำนวน ห้า ตัวนะครับ ก็ติดตามกฎกติกาได้ที่แฟนเพจของ MemoryToday นะครับสำหรับวันนี้ทาง MemoryToday ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ สวัสดีครับ